ฮัลโหล นั่งกินแตงโมอยู่ว่ามีอะไรเหรอ อาจารย์ยังไม่ขึ้นใช่ไหม เออเดี๋ยวนั่งกินแตงโมก่อนนะเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวขึ้นไป ฮัลโหล ว่า อะไรนะครูขึ้นห้องแล้ว เฮ้ยเขา ยังไม่ได้เอาของไปทิ้งเลยเดี๋ยวเขาเอาของไปทิ้งก่อนเดี๋ยวเขาขึ้นไปนะ แป๊บนึงแป๊บนึง กำลังขึ้นกำลังขึ้นรอเขาแป๊บนึงรอเขาแป๊บนึง
แย่จริงๆเจอคนแบบนี้ เอ็งเอ็งเดี๋ยวก่อน
เรียกทำไมเนี่ยคนยิ่งรีบๆอยู่
นี่ใช่ขยะเองไหม
ไม่ใช่
แน่ใจนะว่าไม่ใช่ขยะเองอะ
ไม่ใช่ของเขาของใครก็ไม่รู้
เองไปกินข้าวกันไหม
ไปดิ เฮ้ย
อะไรเหรอเองเป็นไรอ่ะ
เอ็งเห็นกระเป๋าตังค์เขาปะ
ไม่เห็น ไม่เห็นนะ
อ้าวแล้วมันไปไหนอ่ะเดี๋ยวเขาไปหากระเป๋าตังค์ก่อนนะแบบเขาจำได้ว่าเขาเหมือนจะทิ้งขยะไปแล้วกระเป๋าเขาแต่เขาแบบ
เองทิ้งไปกับขยะหรือเปล่าลองไปหาดูสิ
เฮ้ยกระกระเป๋าตังค์ไปไหนอ่ะ เฮ้ยไม่เห็นเลยอ่ะ
เฮ้ยแล้วจะเอาตังค์ไหนกินข้าวอ่ะ
เขาก็ไม่รู้อ่ะทำไงดีอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เออ
ลองไปหาดูดิ
เฮ้ยทำไงดีอ่ะหาไม่เจอเลย
หาอะไรกันอยู่หรอ
เขาหากระเป๋าตังค์อยู่อ่ะเองเจอปะ
เธอไม่ต้องหาหรอกกระเป๋าเธออยู่กับเรานี่ ก่อนที่เราจะให้คืนน่ะเรามีข้อแลกเปลี่ยนนะ
ทำอะไรอ่ะเขาถึงจะได้กระเป๋าตังค์คืนอ่ะ
เราจะพาเธอไปแยกขยะ
แล้วถ้าทิ้งขวดนี่ต้องทำยังไงอ่ะ
เราต้องเปิดฝา ปิดขวด แล้วถึงทิ้งลงไปในกรงได้ นี่กระเป๋าตังค์เธอ ที่หลังอ่ะจะทิ้งอะไรอ่ะต้องดูให้ดีก่อนนะรู้ไหมจะต้องแยกขยะทุกครั้งด้วยนะ
ขอบคุณนะที่เก็บกระเป๋าตังค์เราไว้ให้อ่ะเดี๋ยววันหลังอ่ะเราจะแยกขยะแยกขวดให้ดีเลย
อืมพวกเราต้องช่วยกันคัดแยกขยะเพื่อให้บ้านกบินบุรีของเราน่าอยู่และสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ
พวกเรามาจากแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจชั้นปวชสองทับสองขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
พวกเราต้องช่วยกันคัดแยกขยะเพื่อให้บ้านกบินบุรีของเราสะอาดและน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเธอต้องทำไงเธอต้องแยกขยะด้วยนะ เอ้ยไม่ได้เอาผมพูดสับสนต้องหาหรอก
เขาขอคืนได้ไหมอ่ะเขาไม่มีตังค์กินข้าว
มึงไม่ดูไม่ตื่นเต้นเลยที่มันเจอกระเป๋าตังค์
เฮ้ยเขาไม่เห็นเลย